ว้าว นี่นะคะ ร้านนี้เขามีที่อบ อบพิซซ่าแบบ แบบธรรมชาติมากเลยนะคะ โอ้โห ดูค่ะ ตู้อบเขานะคะ นู่นค่ะ หน้าพิซซ่านะคะ เดี๋ยวไปดูป้ายก่อน อุ้ย โอ้โห ดูค่ะ ตู้เขานะคะ ตู้เขาแบบอลังมาก ตู้อบของเขานะคะ นี่ค่ะ ดู นี่ค่ะ นี่ลุงคิดถึงอยากจะมานะคะ โอ้นี่ค่ะ โอ้โห นี่เขาย่างอย่างนั้นเลย นั้นเขาน่าจะย่าง น่าจะเป็น ขนมปังหรือเปล่า อืม โอ้โห มันไม่ใช่ขนมปังนะ ขวดอะไรสักอย่าง เดี๋ยวดูก่อน ขวดอะไร อ๋อ ขวด ขวดก่อไฟนะคะ ส่วนนี้นะคะเขามีรับส่งด้วยมั้งคะเนี่ย เดลิเวอรี่ด้วยมั้ง นี่ค่ะ ดูกล่องเขานะคะ ว้าว นี่ค่ะ ส่วนหน้านะคะ มี double cheese ด้วยนะคะ มี double cheese แฮมเบคอนชีส นี่ค่ะ หน้าต่างๆ มีหน้าละค่ะ ลุงคิดถึงอยากมา ตอนขี่มาวันนั้นนะคะ พิซซ่าเตาฟืนนะคะ นี่ค่ะ Italian good good style นะ พิซซ่าเตาฟืนนะคะ เป็นเตาฟืนจริงๆค่ะ นี่ค่ะ ก็นี่นะคะ ก็เรามาเอารถคุณลุงมานะคะ ราคาก็นี่ค่ะ มาตรฐานนะ ไม่แพง ดูค่ะ มีหน้าผักด้วยนะคะ ใครกินแบบว่าไม่กินเนื้อสัตว์ก็มีด้วยนะคะ ก็ เนี่ยค่ะ บรรยากาศร้านเขานะคะ ก็โอ่โถงกว้างใหญ่นะคะ ก็มีน้องหมานะคะ รอต้อนรับอยู่ตรงนั้น นี่ค่ะ กว้างใหญ่มาก ลุงคิดก็นั่งตรงนี้นะคะ เออส่วนโซนนั้นน่าจะเป็นกาแฟค่ะ น่าจะเป็นกาแฟของเขานะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าฝนไม่ตกนะคะ บรรยากาศตรงนี้ใช้ได้เลย ก็ถึงทางเข้าเองนะคะ ปากทางนะคะ ไม่ได้อยู่บนเขาค้อเลย ก็คือ คือออกมาปากทางเหมือนถนนใหญ่นะคะ นี่ค่ะบรรยากาศ ทางร้านเขานะคะ ตรงที่ป้านั่งนี่ก็คือตรงตู้ทำเขาเลย นี่ค่ะฟืน นี่ โอ้โห ฟืนกองอย่างนี้เลยนะคะ ลุงคิดสั่งได้ยังจ๊ะ ให้ลุงคิดสั่งพิซซ่าไปป้าก็คงจะจอยชิ้นสองชิ้นนะคะ เพราะว่า ก็อยากจะลองเหมือนกันค่ะ พิซซ่าเตาฟืนจะเป็นยังไงนะคะ รสชาติ อันนี้เอาบรรยากาศก่อน เป็นร่มรื่นนะคะ เดี๋ยวโซนกาแฟค่อยไปดูที่หลังเนาะ เราเอาจุดนี้ก่อน ป้าก็ขอสั่ง อาหารก่อนนะคะ ว้าว ร้านใหญ่ค่ะ ร้านค่อนข้างใหญ่นะคะ อิตาเลียนกูกูสกูสไตอะไรก็ไม่ What name นะ อิตาเลียน
Italia Gusto.
กุสตอป อันนี้มันเขียนกุสไตอ่ะ กุสตอปใช่ไหม โอเค โอ้โห นี่นะคะ แป้งก็ ก็เป็นแป้งแบบแป้งสดเลยนะคะ นี่ค่ะ ที่เขาทำค่ะ เป็นแป้งสดเลย ไม่ใช่แป้งแบบว่าที่แบบเป็นแผ่นตามห้างนะคะ แป้งก็แป้งสดเลยนะคะ อันนี้ถ่ายให้ดูเลยนะคะ นี่ค่ะ พิซซ่าเตาเตาฟืน แป้งก็แป้งสดเลย ป้าเพชชี่ก็สั่งอันนั้นไปค่ะ หอยแมลงภู่อบชีสอะค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ลุงคริสก็ นะคะ ไปยืนดูพิซซ่าของตัวเองนะคะ
Original pizza.
เออแกบอกว่า โอ้โห original เลยนะคะ พิซซ่า นี่ค่ะ ส่วนไฟนะคะ ก็ ก่อไว้เรียบร้อยแล้ว เตรียมพร้อม สวัสดีค่ะ เตรียมพร้อมสำหรับพิซซ่านะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ลุงคริสชอบมะกอกดำนะคะลุงคริสจะชอบมะกอกดำกับเน้นชีสค่ะ เน้นชีส
ค่ะอันนี้หนูจะเข้าแล้วนะคะ
นี่นะคะ จะเอาเข้าตู้แล้วนะคะ เน้นชีสค่ะลุงคริสต้องชีสพิซโอ้โหนี่นะคะ โอ้โหนี่ นี่นะคะเอาเข้าตู้
Salami.
ว้าว ซาลามี่ ลืมซาลามี่หรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะเดี๋ยวเราใส่ทีหลัง
อ๋อซาลามี่ใส่ทีหลังนะคะ
เราพักกี่คืนคะ
คะ
เราพักกี่คืนคะ เราพักกี่คืนคะ
ฮะ
เราพักกี่คืนคะ
โอ้ตอนแรกอะที่จะกลับไปแล้วแหละแต่รถ และแล้วนะคะ นี่นะคะ พิซซ่าของลุงคริสนะคะ ที่ไปยืนเฝ้ากันมาเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้ก็ว้าว นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย ขอดูหน้าลุงคริสหน่อยเซ นี่ค่ะโรยนี่ก่อน อ่าฮะ
Look good, eh?
ใช่นะคะ ทำเสร็จใหม่ๆเลยนะคะ โอเค ลุยเลยลุง
Thank you.
ให้ลุงคริสกินก่อนนะคะ มาพิเศษก็สั่งหอยเชลล์ไปแล้วก็ อยากกินซุปร้อนๆ เออขอสั่งแกงป่าไก่ได้ไหมคะ บอกเขาเผ็ดๆเลยนะคะ อยาก
รับข้าวด้วยไหมคะ
ฮะ
รับข้าวด้วยไหม
เอ่อ ข้าวจานหนึ่งค่ะ เผ็ดๆนะคะ เผ็ดๆ ค่ะ เผ็ดๆ ขอเผ็ดๆเลย นะป้าเพชรซี่ก็สั่ง อ่า มีหอย เอ่อ หอยเชลล์เป็นออเดิร์ฟกับแกงป่าไก่ไปนะคะ ว้าว ชีสร้อน
Mm. Mm.
ๆ อร่อยใช่ไหม คิดบอกอร่อย อร่อยมาก อันนี้ก็ให้ลุงกินค่ะ รู้สึก อันนี้ medium ใช่ไหม ไซส์ medium หรือว่าไซส์ small เนี่ย
I don't know.
หรือว่า อ่า อ่า standard ไซส์ มาตรฐานนะคะ
Standard, standard size.
ใช่ standard คือมาตรฐานก็คือไซส์ขนาดกลางนะ เพราะว่ากินคนเดียวเนาะ
Die.
ได้ <laughs> ลุงคริสบอกได้เลย อย่ามาแย่งฉันนะ เออ ก็เนี่ยได้ยินเสียงฝนไหม ฝนก็ ตกตลอดเลย
I was already.
พี่บอกให้อ่า ฉันให้เธอหนึ่งสไลด์ยัง โอ้ฝนเริ่มมาแล้วค่ะ ลง ลงนั่นก็เดิม พอยิ่งเย็นนะคะ ฝนก็ยิ่งลงเม็ดมากกว่าเดิม ทั้งวันจริงๆค่ะ เหมือนป้าเพชซี่บอกไปตอนแรกว่าทั้งวันจริงๆนะคะ ทั้งวันจริง
You have your shells in the
ๆอ่า อุ๊ย ใช่ไหม หอยป้าเขาก็เอาไปย่างข้างในค่ะ อ่า หอยแมลงภู่อบชีสใช่ไหมคะ เอาไปอบเหมือนกัน
ถ่ายได้ค่ะพี่ถ่ายด้านในได้นะคะ
โอ้ นะคะ น้องเขาบอกไปถ่ายด้านในได้ เดี๋ยวเขาเข้าไปดูข้างในก่อนดีกว่า
เปลวไฟ
นี่นะคะ ใส่ฟืนเพิ่มนะคะ นี่ค่ะ หอยเชลล์ของเราค่ะ หอยเชลล์อบชีสจริงๆนะคะ นี่ค่ะ ไปอยู่ข้างในด้วยนะคะ หอยเชลล์ป้าเพชซี่ ชอบกินหอยเชลล์อบชีสค่ะ เออ ไม่ใช่เชลล์อ่ะ หอยแมลงภู่ หอยแมลงภู่อบชีส อยู่ข้างในเหมือนกัน ส่วนลุงคริสก็แซบใหญ่ นัวใหญ่นะคะ ว้าว นี่นะคะ หอยแมลงภู่อบชีสของป้าเพชซี่นะคะ ที่เราไปดูในตู้นะคะ ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ พร้อมกินละ ลุงคิดลองได้นะ Can you can try one นะลุงคิด
Um, thanks, but no thanks.
ลุงคิดไม่เอาหอย จริงๆนะคะไม่รู้แกเป็นอะไรค่ะ
I not like hoi. Mm.
ไม่รู้แกมีความทรงจำอะไรกับหอยนะคะ แกไม่ชอบ <laughs> แกแกไม่ชอบกินจริงๆอ่ะ ไม่เอา ถึงจะจานเราเป็น
No.
one hundred thousand ten thousand you cannot want ใช่ไหมไม่แคร์
Well, everybody have a price now.
อืมอืม
Everybody. Go up.
one hundred thousand
Go up.
one million
Okay.
<laughs> เขาบอกว่าจานละล้านถึงจะกินนะคะ แต่ถ้าอย่างนี้ไม่เอา ไม่รู้แกเป็นอะไรค่ะ ไหนแต่ไรนะเนาะ เอฟ ซี ที่ติดตามมาตลอดจะรู้ว่าลุงไม่ค่อยชอบกินหอยนะคะ นี่เดี๋ยวป้าจะลองละ จะลองแล้วนะคะ นี่ ต้องพับแขนเสื้อ อุ๊ยใหญ่มาก โอ้ชีสล้วนๆ
What's it, spinach or?
ใช่ ก็ก็อบชีสไง แล้วก็จะมี รู้สึกจะมีผักโขมด้วย ใช่ ผักโขมอยู่ข้างในนะ
แกงป่าไก่
Good.
อร่อย
Mm.
อืม
อันนี้จะเป็นข้าวกล้องหอมมะลิอินทรีย์นะคะ
อืม
มีข้าวขาว มีข้าวกล้อง แล้วก็มีข้าวแดง ข้าวหอมมะลิแดง สามอย่าง
อืมไรแบบว่าควาย
Yeah, it's different.
ควายวิตามิน
Mm.
นี่นะคะ แกงป่าไก่ของป้าเพรชชี่นะคะ คืออากาศเย็นๆค่ะ เราต้องกินสมุนไพรเยอะๆนะคะ และข้าวของเขาเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแบบว่า ข้าวห้าอย่างนะคะ เป็นไรซ์เบอร์รี่ ข้าวขาว ข้าวแดง ข้าวอะไรเนี่ยค่ะ เหลืองๆนี้ด้วยนะคะ ส่วนนี้ก็เห็นไปแล้วเนาะ อร่อยมากเลยนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ นี่ของเขาหอยเชลล์ก็อร่อย โอ้แล้วทำไมอาหาร ของป้าเยอะจังอะ จะกินหมดไหมเนี่ย อยู่ต้องเฮลมีแล้วนะลุงคริส
Uh-huh.
เออ ตอนหิวก็สั่งเอานะคะ สั่งเอา แต่ตอนนี้ไม่รู้จะกินหมดเปล่า ใส่รูเลย ไก่บ้านนะเนี่ย ไก่บ้าน
Uh, chicken. Uh,
ไก่แบบไม่ใช่ไก่ไอ้นั่น
yeah.
ไก่แบบ
ไม่ใช่ซีพีไก่
อืมไก่บ้าน
ไก่บ้าน
อร่อยไหม
Yeah, salad a bit.
เปรี้ยวด้วย
Don't touch with shell.
เวอร์
Okay, sauce too. Put sauce now. Put. Oh, oh no. <laughs> Oh no.
หอย
Oh.
หอยลวกไงหอยลวก
Fucking that. Away.
อืม เนี่ย you like it
Cheese inside or no?
ไก่ไม่เผ็ดนะ
Mm, I think
ไม่เผ็ด ตรงนี้ก็จะเป็นโซนกาแฟนะคะ โซนกาแฟของเขา แล้วก็ไปห้องน้ำก็ได้ด้วยนะคะ เป็นโซนเดียวกัน นี่ค่ะ อู้ โอ้โห ดูอะโวคาโด ว้าว ดูค่ะ
Not real.
เหรอลุงคิดบอกว่ายังไม่น่าจะสุก
Oh yeah.
สุกยัง
Yeah. Soup.
สุกแล้วเหรอ นิ่มแล้วใช่ไหม
สุกแล้วก็มีครับ แต่ว่ายังทานไม่ได้
อ๋อ อ๋อ อุ้ยนิ่มแล้วนะคะ แต่เขาบอกว่าสุกแล้ว แต่ก็ยังกินไม่ได้ มันยังไม่ ไม่สุกเต็มที่นะคะ โอ้โห ดูกล้วยค่ะ กล้วย สับปะรด ฟักทอง ว้าว อันนี้เขาขายเลยนะคะ มีแต่ชั่งกิโลด้วยนะคะ อืม นี่ค่ะ เนี่ยมีพวก มันด้วยนะคะ มีมัน มีขิงด้วย อุ้ยลมดีจังเลย ตรงไหนนะห้องน้ำเนี่ย ฮะ ตรงไปอีกใช่ไหม มีไอติมด้วย ลุงคริส ของมาร์คลุงคริสเลย
ชายซ้ายผู้หญิงขวาค่ะ
อ๋อ ผู้ไทย
ผู้ชายซ้ายผู้หญิงขวามือค่ะพี่เดินทะลุได้เลยค่ะ
อ๋อ เดินทะลุตรงนี้ได้เลย
จ้า
อ๋อ โอ้โห นี่ข้างในก็เป็นร้านขายของด้วยนะคะ โอ้โห ช้อปปิ้งได้เลย อุ้ย ไอติมเนี่ย
Mm.
นี่ค่ะ ไอติม โอ้โห นี่ ไอติม เต็มไปหมดเลยนะคะ ส่วนข้างในก็เหมือนช็อปเลยค่ะ เหมือนช็อปแบบ ซื้อของอะค่ะ โอ้โห ดูค่ะ บอกผู้หญิงด้านขวา ผู้ชายด้านซ้าย โอ้โห มีน้ำผึ้งนี่ ใช่ไหม พวกนี้คือน้ำผึ้ง ใช้น้ำผึ้งป่า อ่า วิซื้อเป็นของฝากได้เลยนะคะเนี่ย เนี่ยน้ำผึ้งทั้งนั้นเลยค่ะ อืม อันนี้อะไร อันนี้คือเซรามิก หม้อนึ่งลูกประคบ อืม อ๋อ หม้อนึ่งลูกประคบ ว้าว โอ้โห มีหลายอย่างเลยค่ะ ของฝากของอะไรได้หมด อุ้ย อันนั้นที่ต้มกาแฟเนี่ย นะ เหมือนที่ลุงคิดเอามาจากสวิตเลยอ่ะ
Yeah.
อ่าค่ะ หม้อต้มกาแฟ
Ah.
ไหนเปิดดูสิ
Put the water inside the coffee here and then the fire.
อ๋อ อ๋อ เหมือนกัน เหมือน same ที่ you have อืม
It's the same, yeah. It's like this one.
เหมือนอันนี้ ใช่ค่ะ ที่ลุงคิดมีคืออันนี้ นี่ค่ะ หม้อแบบนี้เนาะ เคยต้มให้ดูแล้ว อ๋อ แค่ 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 different design
Yeah.
แค่ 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 รูปร่างเออ
Same function, different design.
รูปร่างไม่เหมือนกัน เพียงแต่ใช้งานเหมือนกันเลย อันนี้พวกมันเป็นพวกยาหม่องนี่ อ๋อ ยาหม่องยาดมอะไรอย่างเงี้ย
Yeah.
นี่ค่ะ เป็นยาหม่อง ยาดมอะไรของเขา ว้าว อันนี้ แคปซูลตีผล คืออะไร อันนี้ ขมิ้นชัน อ๋อ อันนี้ขมิ้นชัน สามสิบแคปซูล นี่ค่ะ ของเขาก็ มีหลากหลายนะคะ คือช็อปเป็นของฝากได้เลยค่ะ มีมีหมดเลย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นน้ำผึ้งซะเยอะนะคะ ขวดแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พวกเครื่องหอมอะไรอย่างเงี้ย เยอะ อืม แล้วก็มีพวกเป็นน้ำผลไม้ ต่างๆ ถุงแมคคาเดเมียน
The king of the nuts.
แมคคาเดเมียนนะ King ของ the ถั่วนะคะ
King of the tour.
King of the ถั่ว <laughs> ลุงคิดก็จะไทยคำอังกฤษคำละ อันนี้ ลูกหม่อนเนี่ย มัมเบอรี่
Ah.
ใช่ มัมเบอรี่อบแห้ง อืม อันนี้อะไรเกลือนี่ เกลือหรืออะไร
Salt
ดอกเกลือ อุ๊ย เขาบอกว่าดอกเกลือนี่ดีนะลุงคิด
Oh.
จะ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  healthy มากเลยเนาะ forty บาท
Yeah, but
เออ ดอกเกลือ เนี่ย very good นะ
take one.
เอา two สอง two bag ไหม
Mhm.
เออ เนี่ยดอกเกลือเนี่ย โอ้โห ดีมากเลยนะ เออ สุขภาพดอกเกลือเนี่ยค่ะ หาซื้อยากนะ เนี่ย ดอกเกลือ เออ ซื้อไปละสองอัน ลุงคิดจ่าย <laughs> อันนี้บ๊วยแผ่นนะคะ พวก เอ่อ ของ ขบเคี้ยวเวลาขับลงขับรถ ก็พวกเป็น อ่า น้ำมันมะพร้าวนี่พวกนี้ ใช่ไหม เหมือนเป็นแชมพู อันนี้แชมพูที่ทำจาก ทำจากอะไร สมุนไพรมะกรูด และไม้ อ๋อ นี่พวกสมุนไพรทั้งนั้นเลย อันนี้โซน โซนยาสระผมพวกเนี้ย เนี่ยค่ะ โซนยาสระผมต่างๆ วิงาดำคั่วบดนี่ถุงเท่าไหร่
ถุงละหกสิบบาทค่ะ
อ๋อ เออ เออ เออสั่งซื้อเถอะ อืมอืม แล้วพวกน้ำผึ้งล่ะคะ
น้ำผึ้งเป็นน้ำผึ้งล้วนใช่ไหมคะ
อ๋อพวกนี้ใช่ไหมเขา เออ โอเค เอาไป อันนี้คืออะไร
เป็นผงเป็นชาสมุนไพรขิงล้วนค่ะ
ชา
ขิงล้วน
ใช่ค่ะจะเป็นขิงที่ไม่ผสมน้ำตาล
อืม ขิงล้วนเลยใช่ไหม